วันนี้จะคุยเรื่องธูปเทียนดอกไม้ที่ใช้บูชาพระ ธูปเทียนดอกไม้ที่ใช้บูชาพระ เข้าใจผิดกันมากนะในความหมาย ผู้บริหารครูอาจารย์นั้นมากมาย อีกชาวพุทธทั้งหลายก็คล้ายกัน ธูปสามดอกบูชาคุณพระพุทธ ประเสริฐสุดคุณความดีมีมหันต์ พระปัญญากรุณาบริสุทธิ์สุดรำพัน เหนือมนุษย์เหนือสวรรค์ชั้นพรหมินทร์เทียนสองเล่มบูชาพระธรรมพระวินัย ส่วนดอกไม้บูชาพระสงฆ์ผู้ทรงศีล ของสามอย่างใช้บูชาเป็นอาจิน วอนชาวพุทธทั่วทุกถิ่นโปรดเข้าใจ วันนี้จะคุยเรื่องธูปเทียนดอกไม้ที่ใช้บูชาพระ ประเทศไทยของเรามีประชากรที่นับถือพระพุทธศาสนามากกว่าร้อยละเก้าสิบสี่ขึ้นไป ในจำนวนที่ประชากรที่นับถือพระพุทธศาสนานี้ คาดว่าน่าจะมากกว่าร้อยละเก้าสิบที่ไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของธูปเทียนดอกไม้ที่ใช้บูชาพระ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จึงจะนำเรื่องเกี่ยวกับธูปเทียนดอกไม้ที่ใช้บูชาพระนี้มาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการย้ำความเข้าใจให้ถูกต้อง ประการแรกคือธูปสามดอกนั้นใช้บูชาคุณความดีของพระพุทธเจ้า ความจริงคุณความดีของพระพุทธเจ้านั้นมีมากมายเหลือที่จะขนานับ เมื่อย่นย่อแล้วจะเหลือเพียงสามประการใหญ่ๆ คือพระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้ธูปสามดอกบูชาคุณความดีของพระพุทธเจ้า ส่วนเทียนเราใช้สองเล่มหรือเป็นคู่ๆ เทียนเล่มแรกที่จุดทางซ้ายมือของผู้เป็นประธานคือผู้จุดนั้นแทนพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเกิดขึ้นก่อน ส่วนเทียนเล่มที่สองที่อยู่ทางขวามือของผู้จุดนั้น จะแทนพระวินัยคือศีลซึ่งเกิดขึ้นทีหลัง อันนี้ก็คือความหมายของเทียน เพราะฉะนั้น เมื่อเวลาจุดเทียนจึงต้องจุดเทียนเล่มทางซ้ายมือของผู้จุดก่อน เพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทรงค้นพบและก็เกิดก่อนศีล ส่วนเทียนเล่มที่สองนั้นก็แทนศีลหรือพระวินัยซึ่งเกิดขึ้นภายหลัง ส่วนดอกไม้นั้นเป็นการบูชาสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือบูชาพระสงฆ์ พระสงฆ์สาวกของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น หากว่าได้ยึดถือปฏิบัติตามธรรมะธรรมพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดแล้ว ก็เปรียบได้ดังดอกไม้ที่อยู่ในแจกันหรือในพานทอง ซึ่งช่างที่ตกแต่งดอกไม้นั้นได้จัดอย่างประณีตแล้ว อันความจริงแล้วก่อนที่คนจะเข้ามาบวชเรียนในพระพุทธศาสนานั้น กุลบุตรย่อมมาจากบุคคลที่อยู่ในตระกูลที่แตกต่างกัน ย่อมจะมีคุณสมบัติหรือคุณธรรมที่แตกต่างกันไป มีงามบ้างไม่งามบ้างแต่เมื่อเข้ามาบวชเรียนในพระพุทธศาสนาแล้วต้องอยู่ในกรอบในพระธรรมพระวินัยอย่างเคร่งครัดความงามของทุกคนก็จะเสมอเหมือนกันด้วยเหตุนี้นักปราชญ์จึงได้นำดอกไม้มาเปรียบได้กับพระสงฆ์ที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอพูดเพียงสั้นๆว่าธูปสามดอกนั้นใช้บูชาคุณความดีของพระพุทธเจ้าสามประการคือพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณและพระบริสุทธิคุณส่วนเทียนสองเล่มนั้นใช้บูชาพระธรรมกับพระวินัย เพราะและเวลาจุดเทียนนั้นจะต้องจุดทางเล่มทางซ้ายมือของผู้จุดก่อนถือแทนพระธรรมแล้วก็จุดเล่มทางขวามือของผู้จุดคือพระวินัยส่วนดอกไม้นั้นใช้บูชาพระสงฆ์เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอสรุปเพียงสั้นๆแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจบึงจังหวัดราชบุรี